ในทุกๆวันนี้ต้องยอมรับเลยครับว่าหนึ่งในแนวเกมที่ได้รับความนิยมมากๆ ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่เป็นมิตรกับผู้เล่นใหม่เลย นั่นก็คือแนวเกมอย่าง Souls-like เกมสไตล์ Dark Souls ที่เกมแนวนี้ก็ยังได้รับความสนใจไม่ว่าค่ายไหนจะพัฒนาออกมา เพราะจุดเด่นของมันคือความยากความโหด และสิ่งสำคัญเลยก็คือเราเนี่ยครับจะต้องตายวนเวียนไปเรื่อยๆ ตายซ้ำๆซากๆเพื่อฝึกปรือฝีมือให้เก่งขึ้น หรือตายจนกว่าเราจะจดจำ pattern ของศัตรูได้ เพื่อหาวิธีรับมือกับมันและก็ผ่านด่านต่อไป จริงๆ แล้ว gameplay แนวเกิดตายวนเวียนเนี่ยครับ นอกจากเกมสไตล์ Souls-like ที่เอามาใช้กันแล้วนั้น มันก็มีเกมอีกมากมายนะครับ ที่อาจจะเป็นเกมคนละแนวกันกับ Souls-like แต่ก็ได้เอา gameplay รูปแบบเกิดตายวนเวียนมาใช้เช่นกัน และก็อาจจะมีรูปแบบการเกิดตายวนเวียนที่แตกต่างกันไปอีกด้วย และในคลิปนี้ก็ผมก็จะมาแนะนำเกมแนวเกิดตายวนเวียน ซึ่งก็ต้องบอกก่อนนะว่าคลิปนี้นะครับพวกเรา G-Content ได้หาข้อมูลมาจากเว็บไซต์ต่างประเทศ และก็หลาย ๆ เกมนะครับมาจากความคิดเห็นส่วนตัวของพวกเรา ถ้าหากว่ามันผิดพลาดหรือว่าไม่ถูกใจใคร ก็ผมต้องฝากขออภัยไว้ด้วยครับ และก่อนที่เราจะไปชมกันผมก็ฝากให้ท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยครับ และเกมที่ว่าจะมีอะไรบ้างไปชมกันเลย Hades เปิดด้วยเกมเจ้าของรางวัลเกมอินดี้ยอดเยี่ยมในงาน The Game Awards สองพันยี่สิบ อย่างเกม Hades เกมแนวแอคชั่น rpg roguelite ที่เราจะได้รับบทเป็นซาเกียสบุตรชายของเฮดีสเจ้านรก ที่อยากจะหาทางหนีออกจากนรกแห่งนี้ ต้องฝ่าฟันด่านสุดฮาลือโหดแต่ละชั้นแต่ละชั้นเพื่อไปสู่พื้นดิน ซึ่ง base gameplay ของเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมแนว Hack and Slash และจุดเด่นของเกมนี้ก็คือ ตัวเอกอย่างซาเกียสนะครับเขาเป็นอมตะ ถ้าหากว่าเราเผลอตายในตอนที่เราฝ่าฟันในการหนีออกจากนรกเนี่ยเราก็จะเกิดใหม่อีกครั้ง และก็ต้องฝ่าฟันความหารือโหดตั้งแต่ด่านแรกใหม่ แต่ว่าเราก็จะได้แต้มอัปเกรดกลับคืนมา และก็การฝ่าฟันแต่ละครั้งนะครับเราก็จะได้พลังช่วยจากเทพ ซึ่งแต่ละรอบเนี่ยก็จะได้พลังที่แตกต่างกันไปอีกด้วย และรูปแบบของด่านก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละรอบอีกเช่นกัน โดย Hades วางขายในร้านค้า Steam นะครับในราคาเพียงแค่ สามร้อยสิบเก้า บาทเท่านั้น Hotline Miami Hotline Miami เป็นเกมแนว shooting มุมมองมุมสูง ซึ่งถ้าหากให้ดูเผินๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นเกมที่น่าสนใจอะไร แต่นี่คือเกมในดวงใจของใครหลายๆคนเลยก็ว่าได้ ซึ่ง gameplay ของเกมนี้เนี่ยครับไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลย คือเราเนี่ยต้องพยายามฆ่าศัตรูให้หมดภายใน map แต่ประเด็นมันก็อยู่ที่ว่าทั้งศัตรูแล้วก็เราเนี่ยครับสามารถโดนฆ่าตายภายในการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น เราจะต้องทำการฆ่าศัตรูให้ได้แบบ perfect kill ซึ่งแต่ละด่านนะครับศัตรูก็จะมี pattern ที่แตกต่างกัน มีการยืนตำแหน่งที่แตกต่างกัน ซึ่งเราจะต้องฝึกฝนและก็เรียนรู้จะต้องตายซ้ำๆซากๆ เพื่อเข้าใจรูปแบบการเดินของศัตรูภายใน map เราจะต้องกด R รัวๆเพื่อ restart ไปเรื่อยๆ แต่นี่แหละมันคือความสนุกของเกมนี้ บวกกับ sound ประกอบสุดมันธีมเรื่องที่ค่อนข้างบ้าๆบอๆหน่อยด้วย ซึ่ง Hotline Miami นะครับมีเกมอยู่ สอง ภาค วางขายอยู่บนร้านค้า Steam ทั้งคู่ ภาคแรกขายในราคา สองร้อยสิบเก้า บาท ส่วนภาค สอง ขายในราคา สามร้อยสิบห้า บาทครับ Celeste Celeste เป็นเกมแนว platformer ดีกรีเกมอินดี้ยอดเยี่ยมในงาน The Game Award ปี สองพันสิบแปด ซึ่ง gameplay ของเกมนี้เนี่ยครับก็ไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนเลยครับ ก็คือเราจะต้องกระโดดผ่านด่านไปเรื่อยๆ หาทางไปต่อผ่านด่านไปเรื่อยๆ หน้าตาของเกมคล้ายๆเกม Rockman ที่ไม่มีการยิงแหละครับ แต่จุดเด่นของเกมนี้ก็คืออุปสรรคของเกมเนี้มันเยอะมาก มีทั้งกับดักหนามหลุมหรืออะไรต่างๆ มากมาย ที่ถ้าหากว่ากระโดดผิดจังหวะก็คือตายอย่างเดียว แล้วก็ต้องเริ่มใหม่ต้องเกิดตายวนเวียนอย่างเงี้ยอยู่ใหม่เรื่อยๆ จนกว่าเราจะเข้าใจ pattern ของด่านนั้น และก็ผ่านมันไปได้ ซึ่งเกมนี้ค่อนข้างหัวร้อนพอสมควรเลยแหละ โดยเกมนี้วางขายอยู่บนร้านค้า Steam ในราคา สามร้อยหกสิบเก้า บาท Dead Cells Dead Cells เป็นเกมแนว roguelite สไตล์ Metroidvania โดยตัวเกมจะเล่าเรื่องของนักโทษที่เป็นสสารสีเขียว ที่ได้ไปยึดร่างศพที่ถูกประหาร และต้องการที่จะหนีออกจากคุก ซึ่งเรานะครับจะต้องใช้ร่างศพนี้ฝ่าฟันศัตรูไปเรื่อยๆ ซึ่งศัตรูแต่ละตัวนะครับก็จะมี pattern ที่แตกต่างกัน มีอาวุธ มี skill ต่างๆ ให้ใช้ แต่สิ่งสำคัญของเกมนี้นะครับก็คือถ้าหากว่าเราเนี่ยครับเกิดตายเมื่อไหร่ ทั้งอาวุธทั้ง skill ต่างๆของเรารวมถึงศพเนี่ยครับก็จะหายหมด และเราก็จะต้องเริ่มใหม่หมดตั้งแต่ต้น เริ่มเป็นสสารสีเขียวใหม่ ยึดครองร่างศพใหม่ เล่นด่านใหม่ แต่ว่าสิ่งที่แลกกันมานะครับก็คือว่าเราก็จะได้แต้มพิเศษมาใช้ก่อนเริ่มเกม และก็การผจญภัยในแต่ละครั้งนะครับก็จะมีความแตกต่างกันไปในแต่ละครั้ง เช่นกันด้วย จริง ๆ มันก็คล้ายเกม Hades ที่ผมได้พูดไปในหัวข้อแรกนั่นแหละ โดยเกมนี้วางขายอยู่บนร้านค้า Steam ราคา สามร้อยแปดสิบเก้า บาท Slay the Spire Slay the Spire เป็นเกมแนว card battle ผสมกับ gameplay สไตล์ roguelite ที่ผู้เล่นนะครับจะต้องฝ่าฟันศัตรูใน dungeon ต่างๆ เพราะฉะนั้นในแต่ละด่านเราก็จะได้สุ่มการ์ด ได้ item ต่างๆ เพื่อไปด่านต่อไป แต่ถ้าหากว่าคุณเผลอตายเนี่ยครับ คุณก็จะต้องเริ่มใหม่ทั้งหมด แต่ถ้าหากว่าเรายิ่งฝ่าฟันด่านสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะสามารถปลดล็อกตัวละครอื่นได้ทำให้มีความสามารถใหม่ๆทำให้ตัวเราเก่งขึ้นทำให้เริ่มใหม่ได้ดีขึ้นอะไรแบบนี้ครับ โดยเกมนี้วางขายอยู่บนร้านค้า Steam ราคาเพียงแค่ สามร้อยสิบเก้า บาท Ronin The Last Samurai Ronin The Last Samurai เป็นเกมมือถือนะครับที่เปิดให้เล่นฟรีทั้ง iOS แล้วก็ Android โดยเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว Souls-like ผสมกับ roguelite ที่จะเล่าเรื่องราวกับโรนินคนหนึ่งที่จะต้องฝ่าดงศัตรูเพื่อไปแก้แค้นให้กับนายตัวเองที่ตายไป ซึ่งระบบการเล่นของเกมนี้ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลยครับ ซึ่งเราก็แค่ต้องฝ่าดงศัตรูไปเรื่อยๆในแต่ละด่าน ระบบการโจมตีก็จะมีกลิ่นอายความเป็น Dark Souls มีการ parry ศัตรูก็จะมี pattern มีการโจมตีที่แตกต่างกัน ซึ่ง challenge ของเกมนี้นะครับก็คือการที่เรานะครับจะต้องไปด่านที่ไกลที่สุดให้ได้ ซึ่งศัตรูเนี่ยก็จะยิ่งโหดไปเรื่อยๆ และถ้าหากว่าเราตายนะครับมันก็จะเริ่มใหม่ทั้งหมดเพียงแต่ว่าในการตายแต่ละครั้งเราก็จะได้เงินค่าประสบการณ์ เพื่อมา up ให้ตัวเองเก่งขึ้น มีอาวุธใหม่ๆมาต่อกร และก็ต้องเรียนรู้จดจำจังหวะการโจมตีของศัตรู ซึ่งใครอยากลองเล่นเกมนี้เล่นฟรีนะครับไปโหลดกันได้เลย Rain Dancer Rain Dancer เป็นอีกหนึ่งเกมแนว Souls-like ครับ แต่ว่าจุดเด่นของเกมนี้ไม่เหมือนกับเกม Souls-like อื่นๆครับ ก็คือศัตรูในเกมนี้โจมตีเราเพียงแค่ one hit เท่านั้นเราตายเลย ทางเดียวที่เราจะสามารถต่อกรกับศัตรูได้นะครับก็คือการหลบหลีกเท่านั้น ต้องเต้นระบำแบบสายฝนเพื่อหลบการโจมตีของศัตรูให้ได้ ซึ่งแน่นอนว่าในช่วงต้นเกมนะครับเราก็จะต้องตายวนเวียน ฝึกฝนตัวเองจำ pattern การโจมตีของศัตรูเพื่อผ่านศัตรูในแต่ละด่านให้ได้ โดยเกมนี้วางขายอยู่บนร้านค้า Steam เพียงแค่ ยี่สิบสาม บาทเท่านั้น และเกมสุดท้ายเป็นเกมที่ผมไม่พูดไม่ได้เลยครับ เพราะว่ามันเป็นเกมที่กำลังจะวางจำหน่ายออกมาในวันที่ สามสิบ เมษายน นั่นคือเกมอย่าง Returnal ครับ เป็นเกมที่ผมอยากจะทำคลิปนี้ขึ้นมาเลย โดย Returnal นะครับเป็นเกมแนว roguelite แนวเกิดตายวนเวียนที่ลงให้กับเครื่อง PlayStation ไฟว์ และมี gameplay แบบแนว action shooting sci-fi กับเรื่องราวที่เล่าเรื่องเกี่ยวกับนักบินอวกาศคนหนึ่งที่ติดอยู่ใน time loop ของดาวเอเลี่ยน และตัวเธอเนี่ยครับจะต้องต่อสู้กับศัตรูมากหน้าหลายตา มีศัตรูหลากหลายรูปแบบที่ต้องเจอ และการที่เธอติดอยู่ใน time loop นะครับ เวลาตายเธอก็จะต้องมาเริ่มใหม่แต่ละครั้ง อย่างกับหนังเรื่อง Edge of Tomorrow เลย ซึ่งแน่นอนว่าพอเกมนี้ได้เอาระบบของเกมแนว roguelite มาใช้ด้วย การผจญภัยครั้งใหม่ในแต่ละรอบนะครับก็จะมีความแตกต่างกันไปอย่างสิ้นเชิง และการตายแต่ละครั้งเราก็น่าจะได้แต้มอะไรสักอย่างมาอัปเกรดตัวละครได้ หรืออาจจะมีอาวุธใหม่ๆเป็นต้นแบบนี้ ซึ่ง Returnal นะครับจะวางจำหน่ายในวันที่ สามสิบ เมษายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เฉพาะเครื่อง พี เอส ห้า นะ ซึ่งผมคิดว่า Returnal นะครับน่าจะเป็นเกมแนวเกิดตายวนเวียน ที่น่าจะภาพสวยที่สุดแล้วแหละ ใครที่เป็นแฟนเกมแนวนี้ก็ต้องห้ามพลาดครับ ก็โอเคครับผมเดี๋ยวผมก็ขอจบคลิปนี้ก่อนดีกว่า ซึ่งก็ต้องขอบอกอีกครั้งนะครับว่าคลิปนี้นะครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัว ถ้าหากว่ามันมีข้อมูลผิดพลาด หรือมีบางเกมที่ไม่ตรงใจท่าน กับผมก็ต้องฝากขออภัยไว้ด้วยครับ และถ้าหากว่าใครชอบใจคลิปนี้ ผมก็ฝากให้ท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา G-Content ในการทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยจ้า แล้ววันนี้ก็ผมบาสก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ